YouTube seo ทำให้วิดีโอติดหน้าแรก ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับ เริ่มต้นทำ YouTube ทำยังไงให้ไม่เสียเวลานะฮะ คลิกลิงก์เข้าไปดูก่อนนะฮะ สักที่หนึ่งนะฮะ <laughs> นะฮะ มาในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำ เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization นั่นเองนะครับ การปรับแต่งวิดีโอให้ติดอันดับคำค้นหานะฮะ เผื่อที่ว่าเพื่อนๆ หรือว่าคนที่ Search วิดีโอที่เราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาตัดมาทั้งคืน ทำให้มันติดหน้าแรกหรือว่าทำให้คนเห็นเยอะๆนะฮะ เราจะได้มียอดวิว ยอดไลค์ยอด Subscribe เยอะๆนั่นเองนะครับ ทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างครับ ข้อหนึ่ง หาหัวข้อวิดีโอโดยใช้ YouTube Suggestion มาดูกันที่หน้าจอเลยนะฮะ เราเข้าไปที่หน้า YouTube นะครับ เราไปที่คำว่า Search นะฮะ เราลองพิมพ์คำว่า อ่า อย่างคลิปที่แล้วนะครับ วาดรูป กดเข้าไปนะฮะ เราก็จะเจอคลิปวาดรูปเต็มไปหมดเลยนะครับ งั้นเราเอาเป็นคำว่าเรียนดีกว่า เรียนวาดรูป อ่า เรียนวาดรูป กดเข้าไปปุ๊บ คราวนี้เราก็จะเจอคลิป อ่า จะเป็นคลิปสอนวาดรูปนะครับ เพราะเรา เราอยากจะเรียนวาดรูปนะครับ ก็เลยมีคนมาสอนวาดรูปนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะใช้ YouTube Suggestion ยังไง ก็คืออันนี้ครับ อันที่อยู่หน้าจอนี่นะฮะ สมมติเราเรากดคำว่าเรียนวาดรูปเสร็จแล้วใช่ไหม เรากด Space Bar ทีหนึ่ง อ่า มันก็จะแนะนำมาว่าคลิปไหนคนดูเยอะหรือว่าคลิปไหนเป็นที่ต้องการนะครับ เรียนวาดรูป Procreate กับคอร์สเรียนวาดรูปนะ แสดงว่ามีคนต้องการเรียนนะฮะ Procreate Procreate คืออะไร Procreate คือแอปพลิเคชันนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าคนอยากจะเรียนวาดรูปในแท็บเล็ตกันนั่นเองนะฮะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะพอรู้แล้วใช่ไหมจากที่ตอนแรกเราจะสอนวาดรูป เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะสอนยังไง สอนวาดรูปมันมีหลายแบบมากนะ สอนสเก็ตวาดรูป เรียนสีน้ำสีน้ำมัน สีไม้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงดูไปดูมามันคือการเรียนในแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ ที่ฮิตนะฮะ เราก็จะได้หาหัวข้อทำได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ สอง เมื่อเราได้หัวข้อนะครับ ที่เราต้องการแล้วให้ลองเอาหัวข้อนั้นนะมาเช็ค Search Volume ใน TubeBuddy ดูนะครับ เราก็ทำการ Copy มานะครับ แล้วก็กด TubeBuddy ที่เป็น extension นะครับ TubeBuddy นี่เอาไว้สำหรับการเช็ค keyword หรือว่าเช็คอะไรหลายๆอย่างนะ ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับคนทำช่อง YouTube นั่นเองนะครับ TubeBuddy นี่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางนะฮะว่าโอเคเราควรจะไปทางไหน อันนี้มันคืออะไร อันนี้มีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ กดเข้ามานะฮะ TubeBuddy นี่เพื่อนๆสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างนั่นเองนะครับ มา โอ้โห กดเข้ามานี่ ค่อนข้างจะย่ำแย่นะฮะ คำว่าเรียนวาดรูป Procreate นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ ไป search คำอื่นเอาก็ได้นะฮะ อ่านะมันก็จะเหมือนกัน TubeBuddy มันก็จะ suggestion ให้ได้นะฮะ นี่เห็นไหมเรียนวาดรูปมีสีน้ำแล้วนะ เรียนวาดรูปเหมือนคอร์สเรียนวาดรูป เรียนวาดรูปการ์ตูนน่าแสดงว่าคนชอบ เรียนวาดรูปการ์ตูน เนี่ยเราก็จะได้ไอเดียในการทำหัวข้อนั่นเองนะครับ ก็ยังถือว่าเป็น อะไรไม่ดีนะฮะ อ่ะผมไปคำว่าสอนวาดรูปมั่ง นี่และด้านด้านข้างๆนะนี่เพื่อนๆก็ดูด้านข้างตรงที่ผมเอานิ้วชี้อยู่นี่ก็คือ มันก็จะเป็น อ่าเป็นคำเป็น relate ของ keyword ที่เรา search มานะฮะสอนวาดรูปปุ๊บมันมีสอนอะไรสอนอนิเมะสอนวาดรูปคนสอนวาดรูปการ์ตูนพวกเนี้ยเราสามารถเอาไปแล้วลองเอาไป search ดูใน YouTube ได้ว่าอันไหนมันฮิตอันไหนมันไม่ฮิตหรือว่า search ใน Google Trend ก่อนก็ได้นะฮะว่าโอเคมีคน search ตลอดปีไหมมีคน search เยอะไหมนั่นเองนะครับ โอเคมาดูหัวข้อที่สองนะครับโอเคตอนนี้เรา อ่ะคราวนี้มาดูอันนี้ครับ Monthly Search นะฮะในเดือนหนึ่งมีคน search คำว่าสอนวาดรูป หนึ่งแสน นะฮะ หนึ่งห้าหก เค นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ครั้งเลยนะครับ เรามาดูหัวข้อที่สองที่ Result นะฮะว่ามีคลิปอะไรสอนมั่งอ๋อสอน Among Us นะฮะ รูปไอตัวนี้นี่ก็น่าจะเป็น เป็นการเล่น keyword ที่ กำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเกมฮิตนะแต่อันนี้บอกตรงว่าผมยังไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับโอ้โห อ่ะผมขอดูอันนี้เลยครับตอนนี้เราก็จะเปิดช่องการสอนวาดรูปนะฮะอันนี้ก็มาเป็นการสอนวาดรูปแบบเมื่อกี้ผมดูหน้าปกแล้วใช้ปากกา วาดนะฮะ คนดูหนึ่งล้านหนึ่งโหนี่คนดูเยอะมากนะครับ นะแล้วเราก็เนี่ยเราก็จะมาส่อง keyword เขาได้นะฮะ อย่างเช่นอ่ะอันนี้ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ TubeBuddy นะฮะอันนี้เป็น Keyword Everywhere นะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ ลองติดไว้ดูได้นะครับเราก็จะรู้ว่าคลิปนี้เขาใช้ keyword อะไรบ้างนั่นเองนะครับวาดการ์ตูนวาดการ์ตูนกันเถอะวาดการ์ตูน นะครับเราก็เอาอีอี keyword พวกนี้ ไป search ในของ TubeBuddy Explorer ก็ได้นะเราก็จะได้ดูคำค้นหาเขานั่นเองนะครับ เรามาวิเคราะห์อันนี้ต่อนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการสอนวาดรูปโดยใช้กระดาษแล้วก็หมึกนั่นเองนะครับ เป็นการ วาดรูปการ์ตูนกบนะฮะแสดงว่า กลุ่มเป้าหมายของเขาที่คนดูเยอะๆ อาจจะเป็น เด็กก็ได้ นะฮะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ไม่แพงอ่ะคราวนี้เราก็จะได้ปักปักหมุดไปถูกแล้วนะฮะอันนี้ก็คือขั้นตอนคร่าวๆของการ เช็ค keyword หรือว่าเช็ค Search Volume ครับ สาม กำหนด keyword หลักหรือ keyword รอง keyword หลักก็คือเป็น keyword ที่เราจะให้ความสำคัญที่สุดนะครับ เป็นการเน้นย้ำบอกบอกกับบอทหรือว่าบอกกับ เอ ไอ ของ YouTube ว่าคลิปเนี้ยจริงๆแล้วมันคือคลิปอะไรกันแน่อ่า keyword หลักนะฮะ สมมุติอย่างการสอนวาดรูปเมื่อกี้เราเข้าไปเช็คดูนะฮะ ดูคลิปของเขานะฮะ มันก็คือการวาดรูปการ์ตูนนะฮะ สอนวาดรูปการ์ตูนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นประมาณ keyword หลักเนาะ แล้วก็จะมีเนี่ย มันก็จะมี keyword รองของเขาเนี่ยเนี่ยการ์ตูนใหม่ รูปการ์ตูนปากกาดินสอ มาวาดรูปการ์ตูนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาวาดรูป มาวาดรูปการ์ตูนกันนะครับ มันก็จะเป็น keyword หลักและก็ keyword รองนั่นเองนะครับ สี่ นำ keyword ไปใช้น่าในหัวข้อเมื่อกี้มันจะดูงงๆใช่ไหมฮะ แต่คราวนี้ผมจะมาบอกว่าการนำ keyword ไปใช้นะครับ มันมีตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ หนึ่ง คือการนำ keyword ไปใส่ในชื่อของวิดีโอหรือ title นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ อันนี้ keyword ผมกำหนดให้เป็น sky replacement นะฮะ สอง ก็คือใส่ตรงคำบรรยายนั่นเองนะครับ ผมก็ใส่ sky replacement เป็นคำที่สองนะครับ ความจริงใส่คำแรกจะเป็นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ เราก็เราก็แต่งเหมือนแต่งประโยคเหมือนการเขียนบล็อกนะฮะ สมมติอันนี้เราจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนสีท้องฟ้าใช่ไหมฮะ เราบอก sky replacement เราก็บอกว่าขึ้นมาด้วย sky replacement ก็ได้ แต่อันนี้ผมกลัวประโยคมันอ่านจะไม่เข้าใจนะ ผมก็เลยแบบถ้าฟ้าไม่สวยก็เปลี่ยนเป็น sky replacement บนมือถือของเพื่อนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ในคำบรรยายคำแรกไม่ได้เนี่ย ให้ให้ใส่แบบไม่เกินคำที่ สิบถึงยี่สิบ นะฮะ ตัวบอทมันก็จะรู้ว่าอันเนี้ยมันยังเป็น keyword หลักของมันอยู่นั่นเองนะครับ สาม ใส่ keyword ในแฮชแท็กสามอันครับ เรามาดูว่าอันนี้ อันนี้คือแฮชแท็กอันที่หนึ่ง แฮชแท็กอันที่หนึ่งของคำบรรยายเนี่ย คือ keyword หลักเลยนะครับ เมื่อใส่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับ เราสามารถกดได้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น keyword หลักเหมือนกัน Sky Replacement แล้วก็คำว่า Snapseed หรือ PicsArt เนี่ยเป็น keyword รองก็คือโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันในการทำภาพนี้ออกมานั่นเอง มาถึงตรงนี้หลับกันแล้วหรือยังครับ ตื่นนะฮะ ตื่นนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่ถ้าเกิดใครหลับแล้วก็ปล่อยยาวไปนะฮะ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ได้นะจ๊ะ วิธีที่ห้า ติดแท็กให้กับวิดีโอของคุณนะครับ วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่สำคัญมากนะครับ แท็กมันก็คือป้ายบอกว่า ป้ายบอกบอทว่าวิดีโอนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะครับ เราก็จะต้องทำการเน้นย้ำ keyword หลักอีกหนึ่งทีก็คือคำว่า sky replacement ให้เป็นแท็กอันแร งเลยนะฮะมันจะเป็นมันจะเป็นเขาเรียกว่าการย้ำบอก เอ ไอ ว่าอันเนี้ยมันคือเรื่องนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดใคร search คำเนี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ย เออ อันนี้คือวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น keyword รองนะฮะ ที่ต่อต่อลงมาเรื่อยๆ ต่อต่อลงมาเรื่อยๆ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเข้าไปที่ช่องของของไอดอลหรือว่าช่องที่มีคลิปวิดีโอคล้ายๆกับของเรานะฮะ แล้วเราก็จะมีเมื่อกี้ผมแนะนำให้โหลด extension อย่างพวก Keyword Everywhere ออกมาหรือว่าจะเป็น TubeBuddy นะฮะ เพื่อที่จะมาเช็คเช็ค keyword ของเขานั่นเองนะครับ แล้วเราก็ทำการ copy keyword เข้ามาเลยนะครับ แล้วค่อยไปเช็ค search volume เอาทีหลังนะฮะว่า โอเค อันนี้คน search เยอะเนาะ การแข่งขันน้อยนะฮะ อันคำนี้น่าใช้ โอ้ยคำนี้การแข่งขันเยอะมาก คน search ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ คำนี้เราไม่ใช้ดีกว่า นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ง่าย ง่ายกว่าการที่เราไปนั่ง search หาเอาเองนะ หรือว่าจะ search หาเองก็ได้นะครับ แต่มันจะช้าแล้วก็ยากนะ แล้วมันอาจจะไม่ตรงประเด็นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ในส่วนของเรื่องของการใช้ TubeBuddy เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะละเอียดและก็มีประโยชน์จริงๆนะครับ วิธีที่ หก ตั้งชื่อไฟล์นะฮะให้เป็น keyword นั่นเองนะครับ สมมุติเวลาเราอัปโหลดเนี่ยวิดีโอขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีขึ้นชื่อไฟล์นะครับ สังเกตว่าในคลิปนี้ที่เป็นตัวอย่างผมไม่ได้ตั้งชื่อเป็น keyword หลักนั่นเองนะครับ อันนี้ลืมนะฮะ อัปเดตไปแล้วนะฮะว่าไม่ทันแล้วนะฮะ ตรงนี้นะ เวลาเรา browse ไฟล์ออกมาเนี่ย เปลี่ยนชื่อด้วยเป็น Sky Replacement ด้วยนะฮะ จากช่อง Toni Indy อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นั่นก็คือ หก วิธีการทำ เอส อี โอ ให้กับคลิป YouTube ของเพื่อนๆ ได้ติดอันดับในหน้าแรก เพิ่มปริมาณคนดู เพิ่มยอด Subscribe จบไปแล้วนะครับ หก วิธีการทำ เอส อี โอ ให้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มต้นครั้งแรก เริ่มต้นช่องแรกๆเนี่ยฮะทำตามคลิปที่หนึ่ง แล้วก็คลิปที่สองที่ผมบอกนะฮะ ผมมั่นใจได้เลยว่าช่องของเพื่อนๆจะมีทิศทางแล้วก็เติบโตไปได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนั่นเองนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปนั่งงมเองนะครับ เราทำอะไรเราจะมีอ้างอิงอ้างอิงตลอดนะฮะ แล้ววันหนึ่งที่เริ่มมีคนตามเยอะๆแล้วเราค่อยไปทำอะไรที่แบบมันแผลงๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างน้อยมันก็การันตีแล้วว่ามันจะพอมีคนดูเรานะฮะ ไม่ได้มาจากคำ search อย่างเดียวนะครับ ในช่วงแรกๆ คนที่มาดูคลิปเรานอกจากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็น่าจะต้องเป็นคนที่ search เข้ามานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ เอส อี โอ หรือว่าพวก keyword เนี่ยสำคัญมากนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่อง Toni Indy ด้วยจ้า ฝากกด sub ไลค์ สุดท้ายนี้ฝากช่อง Toni Indy ด้วยจ้า ฝากกด Subscribe ไลค์หรือแชร์ให้กับคนที่อยากหาเงินล้านผ่านออนไลน์ ให้มารวมกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทยอยลงคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเรื่อง YouTube หรือเรื่องการหาเงินออนไลน์ วันนี้สวัสดีครับ